หายไปนาน ยี่สิบ ปี นักแสดงรุ่นใหญ่พร้อมหวนคืนวงการรับงานแล้ว เงียบหายไปเลยตั้งแต่แต่งงานมีลูก นักแสดงรุ่นใหญ่ ชิมฮเยจิน หวนคืนวงการบันเทิงเกาหลีอีกครั้งพร้อมภาพลักษณ์ใหม่สุดไวรัล มีรายงานว่านักแสดง ชิมฮเยจิน ภรรยาของนักร้องนักแต่งเพลง ยุนซัง และแม่ของไอดอลหนุ่ม แอนตัน กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการหวนคืนบันเทิงเกาหลีอีกครั้ง ชิมฮเยจินเดบิวต์ในฐานะนักแสดงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ปรากฏตัวในละครต่างๆ เช่น โมเดล พาร์ทเนอร์ ทางช่อง เอส บี เอส และอีกมากมาย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เธอได้ปรากฏตัวเป็นนักแสดงนำหญิงใน เอ็ม วี As You Did ของยุนซัง หลังจากออกเดทกันมา สี่ ปี ชิมฮเยจินและยุนซังแต่งงานกันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จากนั้นเธอก็ย้ายไปใช้ชีวิตที่สหรัฐอเมริกา และทั้งคู่ก็มีลูกชายด้วยกันสองคน ตอนนี้ชิมฮเยจินเตรียมพร้อมสำหรับการกลับมาสู่วงการบันเทิงเกาหลีอีกครั้ง หลังผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปี เธอได้เผยความงามอมตะผ่านนิตยสาร แอสไตล์ และให้สัมภาษณ์ถึงลูกชาย แอนตัน เดบิวต์กับค่าย เอส เอ็ม ในฐานะไอดอลเคป๊อป ตอนที่ฉันเห็นเขาจริงๆ ฉันคิดว่านั่นคือลูกชายของฉันจริงๆหรอ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าฉันกำลังดูไอดอลเคป๊อปตัวจริงมากกว่า และรู้สึกแปลกด้วย เกี่ยวกับแผนการที่จะกลับมาทำกิจกรรมอีกครั้ง เธอบอกว่า หากมีอะไรที่สามารถทำได้ ฉันยินดีที่จะลองทำ ขณะที่ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นกันมากมายว่า เธอไม่เพียงแต่ดูสง่างาม แต่เธอยังพูดและแสดงอย่างมีระดับอีกด้วย เธอสวยมาก ฉันไม่สามารถหยุดดูเธอบน ยูทูบ ได้ แอนตันดูเหมือนแม่ของเขาจริงๆ เธอสวยมาก แต่ฉันไม่คิดว่าแอนตันจะคล้ายกับเธอ ภาพลักษณ์ของเธอดีที่สุดเป็นต้น